สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าทุกๆท่านนะคะ ทุกคนดูยังสดใสอยู่เนาะยังเช้าอยู่ค่ะ ก็นันทิชาเกียรติบุตรนะคะพลอยวันนี้เป็นตัวแทนของ VMware Team นะคะ ก็อยากจะมาเล่าให้ฟังถึงแพลตฟอร์มตัวล่าสุดของเรานะคะ ที่เรียกว่า วี ซี เอฟ เก้า นะแต่ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตขอบคุณทาง TechTalkThai ก่อนนะคะ ที่จัดงานดีๆ อย่างนี้ให้ทุกปีนะคะ ก็ต้องเรียนว่า VMware เราก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ TechTalkThai เนอะเราก็มาทุกงานของเขานะคะ แล้วก็จะ continue partnership กันต่อไปนะคะ ทีนี้ก็ต้องขออนุญาตเริ่มต้นด้วยการย้อนอดีตก่อนสักนิดหนึ่งก่อนที่จะไปถึงแพลตฟอร์มปัจจุบันที่อยากให้เล่าให้ฟังวันนี้นะคะจากสไลด์ที่เห็นด้านหลังนี้เดี๋ยวพลอยขออนุญาตมายืนข้างๆดีกว่า เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะบังเนาะก็หลาย ๆ ท่านที่เห็นอยู่ที่นี่ก็น่าจะ generation ใกล้ ๆ กันนะคะ ก็ช่วงเริ่มต้นเลยของยุคก่อนๆนะคะ สัก ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนาะเราพูดกันถึงการเวลาเรามี workload อะไรกันสักอย่างหนึ่งเราก็ซื้อเซิร์ฟเวอร์นะคะ แล้วเราก็เอา workload เข้าไปรันเนาะใน Data Center ของเราที่เราสามารถบริหารจัดการได้ VMware เองก็เกิดมา ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะคะ ก็เป็น generation ประมาณนั้นเหมือนกันนะคะเซิร์ฟเวอร์ตัวใหญ่ ๆ แล้วเราก็เริ่ม virtualize เจ้าตัว resource ที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยให้เป็นหลาย ๆ ส่วนให้ใช้งานเซิร์ฟเวอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะแต่แน่นอนก่อนหน้านี้การมาของ Hyperscaler ต่าง ๆ นะคะ เจ้าแรกเลยก็คือ เอ ดับเบิลยู เอส เนี่ยก็ทำให้ทุกคนตื่นเต้นเหมือนกันเนาะว่าอุ้ยเราสามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ แล้วก็รูดบัตรเครดิต แล้วก็เอา workload อะไรก็ตามที่เราอยากจะรันเนี่ยขึ้นไปรันบนคลาวด์ได้เลยนะคะ ก็จ่ายตังค์ปุ๊บ resource ก็ available ปั๊บเลย โดยที่ไม่ต้องรอซื้อเซิร์ฟเวอร์ติดตั้งอะไร ซึ่งปกติเราทำกันเป็นเดือนๆนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตลอดสัก ห้าถึงสิบ ปีเนี่ยเราอยู่ในโลกตรงกลางเนาะก็คือมีหลาย ๆ องค์กรที่มองว่าเราย้ายไปใช้คลาวด์ที่เป็น Public Cloud เลยดีกว่านะคะแล้วก็มีตัวเลือกเพิ่มเติมมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตัว Microsoft Azure เป็น Google Cloud เองก็ตามเนี่ยนั้นเราเห็นว่าการใช้งานคลาวด์เนี่ยมันรวดเร็วมากขึ้นนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ก็อ่า capacity ซี พี ยู อะไรต่างๆ กว่าจะเตรียมการกว่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ค่อนข้างช้านะคะเพราะฉะนั้นแน่นอนมันก็จะมีส่วนหนึ่งที่เป็น Enterprise ที่บอกว่าฉันไปละ Cloud First เนาะเอาทุกอย่างไปรันบน Cloud ในขณะที่อีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าว้ายแต่ว่าข้อมูลที่ใช้อยู่ในองค์กรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้าง critical เราจะยกมันเข้าไปอยู่บน Cloud ในสิงคโปร์หรือว่า even ปัจจุบันนี้อาจจะมี choice อยู่ที่เมืองไทยแล้วก็ตามเนี่ยแต่มันไม่ได้อยู่ใน Data Center เรา เราไม่ได้สามารถที่จะมี control ขนาดนั้นเนี่ยก็เลยมีความคิดขึ้นมาว่า งั้นเราทำเป็นลักษณะของ private cloud ได้ไหมนะคะก็คือเป็น service คล้ายๆกับพวก service provider ที่เขา provide ก็คือว่าเราสามารถที่จะมี environment สักอันหนึ่งเป็น share resource เนาะเมื่อยามที่เรามี new workload เข้ามาปุ๊บ เราก็สามารถ provision ขึ้นมาได้เลย แล้วก็สามารถ run ได้เลย โดยที่ไม่ต้องรอเป็นเดือนๆ เหมือนตอนเติมเซิร์ฟเวอร์นะคะ แน่นอนอันนั้นก็เป็นช่วงที่ผ่านมาอ่ะปัจจุบันนี้ต้องเรียนว่าเราเห็นหลาย ๆ เทอมที่เกิดขึ้นเนาะ multi cloud hybrid cloud private cloud หรืออะไรก็ตาม ซึ่งแต่ละองค์กรก็มีความต้องการหรือว่ามีมีความชอบที่เหมาะสมกับตัวเองในแบบที่ต่าง ๆ กันนะคะงั้นพลอยขออนุญาตพูดในเรื่องของ term ของ private cloud เพิ่มขึ้นนิดนึงว่า ถ้าเทรนด์ในต่างประเทศเนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็ต้องเรียนว่าปัจจุบันนี้เนี่ย Data จากจากต่างประเทศเองเนี่ยต้องเอ่อจากการสำรวจอันนี้เป็นข้อมูลของการสำรวจของ VMware นะคะเอ่อที่เราไปจ้าง third party ทำเนาะพันแปดร้อยรายของลูกค้าทั่วโลกนะคะ สิ่งที่เราพบก็คือว่าอย่างแรกเลยคือ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของเอ่อจำนวนของลูกค้าที่เราไปสำรวจเนี่ยอยากจะ move workload ที่เคยไป Public Cloud มาแล้วกลับมาที่ Private Cloud นะคะ ซึ่งแน่นอนสาเหตุหลักๆ ก็มีสองสามเรื่องด้วยกันเนาะ อันแรกก็คือพวกเรื่องเกี่ยวกับ security แล้วก็ control นะคะอย่างที่เราว่ากันก็คือว่าต่อให้เจ้าตัว data center ของ Public Cloud ที่ว่าเนี่ยมาอยู่ในไทยแล้วก็ตามเนี่ย แต่ตอนจบแล้วเรื่องอธิปไตยของข้อมูลหรือว่า data sovereignty ซึ่งพลอยว่าเป็นเทอมที่ตอนนี้ทุกคนฮิตที่จะพูดถึงกันมากนะก็คือว่าเราเอา Data ไปอยู่ที่ Data Center เขาถ้าถ้าใครอยากจะมาดูข้อมูลใครที่ว่าคงไม่ใช่ใครที่ไหนก็ได้นะคะ อย่างเช่นรัฐบาลของ ยู เอส อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเขาต้องการจะตรวจสอบเราต้องให้เขาไหมนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นคำถามว่าเอ้แล้วจริง ๆ แล้ว Data มัน secure จริงหรือเปล่าเนาะอีกอันหนึ่งที่มันเป็นตัว drive เลยในแง่ของการทำ private cloud ก็คือเรื่อง เอ ไอ นะคะ ทุกๆท่านก็คงใช้ Chat จี พี ที ใช้ Gemini อะไรกัน ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันอยู่บน cloud ถ้าในองค์กรเรามองว่าเราอยากจะใช้ เอ ไอ เข้ามากับ Data ของข้อมูลในองค์กร ข้อมูลเรามันอยู่ในใน Data Center เรา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นที่มาว่าแอปพลิเคชันหลาย ๆ ตัวเนี่ยหลาย ๆ องค์กรก็มองว่างั้นเราเข้ามาทำใน private ดีกว่านะคะ จะได้ใช้ Data ใช้ประโยชน์จากการ learn data ของเราได้ด้วยนะคะ ก็เป็น drive ส่วนหนึ่งที่ทำให้เทรนด์เนี่ยจากการที่เมื่อ ห้า ปีที่แล้วเนี่ยใคร ๆ ก็อยากจะย้าย Data ขึ้นไปบน Public Cloud เนี่ยวันนี้เทรนด์มัน revert กลับมาอยู่ส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็จริงๆต้องเรียนว่าพลอยเห็น Enterprise หลาย ๆ ที่ที่ที่ได้คุยด้วยเนี่ยก็มีเป็น combination ของทั้งคู่ก็คือปนกันนะคะมีทั้งสองรูปแบบนะคะทีนี้ในส่วนของ private cloud เองเนี่ยอย่างที่เรียนก็คือว่าเทรนด์ในประเทศเราเนี่ยเท่าที่พลอยคุยกับลูกค้ามาเนี่ย private cloud เนี่ยมีความต้องการเพิ่มขึ้นจาก สาม สาเหตุหลักๆนะคะ อันแรกก็คือเรื่องของ security อย่างที่เรียนไปแล้วเนาะอยู่ในบ้านเราเรา control เอง ใครจะเข้าถึงข้อมูลอะไรต่างๆ ก็เป็นสิ่งที่เรากำหนดเองนะคะ อันที่ สอง คือเรื่องของค่าใช้จ่ายเนาะ จริงๆ แล้วการ pay per use บน public cloud เนี่ยก็เป็นอะไรที่เราตอนเริ่มต้นทุกคนบอกว่ามันสะดวกดีนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้เท่าไหร่เราก็จ่ายเท่านั้น แต่ปรากฏว่าตอนจบแล้วเนี่ยการวางแผนงบประมาณรายปีของเราเนี่ยมันไม่ง่าย เนื่องจากการ pay per use ที่ว่าเนี่ยเราจะ run สักอะไรสักหนึ่งอย่างเองเนี่ยมันจะต้องใช้ component เยอะมาก มันจะต้องมี data transfer จากข้างล่างขึ้นข้างบนข้างบนลงข้างล่างนะคะ มันจะต้องมี component ทั้งในส่วนที่เป็น workload เป็น storage เป็น connectivity ต่างๆ เพราะฉะนั้น ตอนจบแล้วภาพรวมเนี่ยในแง่ของการประเมินค่าใช้จ่ายของ Public Cloud เนี่ยมันไม่ได้ตรงไปตรงมาเหมือนเวลาเราซื้อของเป็น CAPEX หรือ OPEX ในองค์กรเราเอง เพราะฉะนั้นหลาย ๆ ที่ก็เลยมองว่าอุ้ยงั้นถ้าอย่างนั้นเราเอากลับมา manage เองให้มันมี ความสามารถในแง่ของการดู visibility ของค่าใช้จ่ายเอง บริหารจัดการเองเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่านะคะ แล้วก็สุดท้ายก็ในเรื่องของการ control นะคะ control ที่ว่าเนี่ยพลอยว่าไม่ใช่เฉพาะเรื่องของว่าเข้าถึงอะไรได้หรือไม่ได้บ้างนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่เรา control ไม่ได้เลยเวลาเราไปเอา workload ไปวางอยู่บน public cloud ก็คือเรื่องของ เอส แอล เอ นะคะ เอส แอล เอ ต่อให้เราวางเป็น multi zone แล้วก็ตามนะคะ ถ้ามันมีเกิดเหตุอะไร ซึ่งซึ่งมันก็เคยมี reference อยู่แล้วเนาะว่าถ้า public cloud ล่มปุ๊บ workload เราอยู่บนนั้น เราก็ล่มไปกับเขาด้วย แล้วเราก็ได้แต่นั่งรออย่างเดียว เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะบอกได้เลยว่ามันติดตรงไหนมันจะขึ้นเมื่อไหร่นะคะ เพราะฉะนั้น สาม สิ่งนี้ค่ะเป็นสิ่งที่ทำให้ VMware เรายังคงคิดว่าตลาดที่เป็น private cloud เนี่ยยังคงเป็นสิ่งที่ ในโลกของปัจจุบันนี้ยังจะคงอยู่นะคะ แล้วก็ VMware เรามองว่าเราจะโฟกัสในแง่ของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ตอบโจทย์เกี่ยวกับ private cloud ตรงนี้ นะคะ ซึ่งแน่นอนถ้าถ้ามันง่ายเนาะถ้ามันง่ายมันก็คงมีคนทำไปนานแล้วนะคะในแง่ของการตอบโจทย์เรื่องนี้ ก็ต้องเรียนว่า back กลับไปสไลด์แรกเนาะ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเราซื้อเซิร์ฟเวอร์ Network Storage เรา based on architecture ที่เป็นลักษณะของทุกอย่างอยู่แยกกันนะคะเรามีทีมเซิร์ฟเวอร์เรามีทีม Network เรามีทีม Storage ชัดเจนในในองค์กร หลาย ๆ ที่นะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะทำอะไรขึ้นมาสักทีเนี่ยมันจะต้องเกิดการประสานงานเนาะทุกอย่างมันเชื่อมต่อกันด้วยเส้นสายนะคะ networking ต่างๆ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรสักทีอย่างเช่นอยากจะได้ที่สำหรับ run workload เอ ไอ ใหม่สักสักตัวหนึ่งเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่า storage อาจจะต้องเริ่มจากการเตรียม capacity ก่อนว่าอ่ะเราจะจากตู้ที่เรามีอยู่ปัจจุบันมันต้องเติมไหมมันต้องแบ่ง run อันไหนมา run เราต้อง present ไปให้ network ตรง port ไหน network เองก็ต้องเตรียมถูกไหมคะว่าอ่ะแล้ว ไอ พี เรามีไหมเราต้องซื้อสวิตช์เพิ่มหรือเปล่า firewall เรามีหรือยังนะเราจนมาถึงเรื่องของเซิร์ฟเวอร์ compute เราต้องซื้อเซิร์ฟเวอร์เพิ่มไหม เพราะฉะนั้นหนึ่ง in เอ่อในในค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยกว่าที่เราจะได้ environment สักอันหนึ่งสำหรับการ run app สักอันหนึ่งเนี่ยบางทีมันเป็นสัปดาห์เนาะถ้าไม่ต้องสั่งซื้ออะไรใหม่อาจจะเป็นสัปดาห์ ถ้าต้องสั่งซื้ออะไรใหม่เราก็พูดกันถึงหลักเดือนนะคะมันแน่นอนมันก็ไม่ไม่ทันกับความเร็วที่ธุรกิจต้องการนะคะแล้วก็ ไม่ทันกับความเร็วที่ถ้าเราจะไป compare ตัวเองกับการที่ Public Cloud เขาทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ VMware อยากจะนำเสนอค่ะ ก็คือเป็นแพลตฟอร์มที่เรียกว่า VCF เก้า นะคะ VMware Cloud Foundation นะคะ ก็ชื่อก็แบบแปลตรงตัวมากเลย ถ้าจะทำ cloud พื้นฐานก็คือควรจะต้องมีตัวนี้ ซึ่งเรา treat มันเป็นลักษณะของแพลตฟอร์มนะคะ เพราะฉะนั้นขออนุญาตเรียกมันว่ามันเป็นแพลตฟอร์มแล้วกัน ในแพลตฟอร์มตัวนี้ค่ะ มันมีทั้ง virtualized compute นะคะ ซึ่งก็คือตัว vSphere เนาะ ทุกท่านก็น่าจะรู้จัก vSphere กันอยู่แล้วนะคะ มี virtualized network นะคะ ก็เป็น component หนึ่งที่อยู่ด้านใน มี virtualized storage นะคะ เพราะฉะนั้นพลอยกำลังพูดถึงทุกอย่างที่เป็นโลกเสมือนนะคะ virtualize ก็คือแปลว่าทุกอย่างเป็นซอฟต์แวร์เนาะข้อดีของการเป็นซอฟต์แวร์ก็คือว่าตอนที่เราจะเตรียม environment ของการลงไอ้ตัวนี้ค่ะ เราต้องเผื่อ pool ของ resource เอาไว้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพอเป็นซอฟต์แวร์ปุ๊บ เราก็จะมีหน้าจอให้เราคลิก แล้วก็ generate ไอ้สิ่งที่เราอยากได้มาได้เลยโดยที่เราไม่ต้องรอนะคะเนื่องจากว่าทุกอย่างมันถูกเตรียมการไว้ภายใต้แพลตฟอร์มนี้เอาไว้แล้วนะคะแล้วก็ component ของแพลตฟอร์มนี้ค่ะก็จะถูกห่อด้วย management component ต่างๆเนาะที่จะทำให้เราสามารถที่จะสร้างแคตตาล็อกเหมือนเรา log on เข้าไปในเว็บไซต์ของ Public Cloud ได้นะคะเราจะมี monitoring tools เนาะที่ดูว่าการใช้งานเราตอนนี้ resource เหลือเท่าไหร่แล้วต้องเติมเมื่อไหร่ มีโปรเจกต์ใหม่มา เราต้อง forecast ว่าเราจะต้องเตรียมอะไรบ้าง ต้องขยายอีกเท่าไหร่ มันจะมี simulation ให้นะคะ แล้วก็แน่นอนอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายเนาะใน tools ตัวนี้มันก็จะมีให้ด้วยว่าค่าใช้จ่ายของการ provision resource หนึ่งหน่วยที่อยู่ภายใต้แพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาเนี่ยมันราคาเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องเรียนว่าเป็นเป็นจริงๆ แล้วไอเดียเนี้ยค่ะเป็นสิ่งที่ VMware ทำมาตั้งแต่หลายปีที่แล้ว แล้ว VCF เนี่ยเป็น Product ที่ออกมาได้สัก ห้า ปีกว่าแล้ว ตั้งแต่ยุคของ VMware นะคะ หลังจาก Broadcom Acquisition เองเนี่ย VCF เก้า เป็นเวอร์ชันล่าสุดของเรานะคะ ที่เพิ่งออกมาเมื่อไม่กี่เดือนก่อนนะคะ เรา revamp วิธีการคิดทั้งหมดเนาะเมื่อก่อนเราเคยมี Product หลาย ๆ ตัว แล้วก็มีเครื่องมือในแง่ของการบริหารจัดการ แล้วก็ install มันให้มันเชื่อมต่อกัน ปัจจุบันนี้สิ่งที่เราทำก็คือว่าเราเปลี่ยนวิธีการคิดทั้งหมดนี้มันอยู่ในผลิตภัณฑ์เดียวกันนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวเดียว มีหน้าจอในการ config เพื่อที่จะสร้างมันขึ้นมาหน้าจอเดียวนะคะเมื่อก่อนเราอาจจะมีสัก ห้า จอเนาะ config network ที config storage ที ปัจจุบันเหลือจอเดียว หน้าจอที่ consume ในการใช้งานที่เป็นแคตตาล็อกที่พลอยพูดถึง ก็มีจอเดียวเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ในแง่ของการบริหารจัดการเนี่ยมันก็จะ seamless มากขึ้นนะแล้วก็เหมือนกับเหมือนกับเรา log on ไปใช้ใน cloud นะคะในแง่ของมุมมองของ user นะคะก็เวอร์ชันเก้า เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะคะเพราะว่าปัจจุบันนี้เนาะซึ่งแน่นอนในแง่ของความสามารถเนี่ยก็ต้องเรียนว่าอย่างที่พลอยเรียนไปเมื่อสักครู่มันมันมันครบในสิ่งที่ cloud ตัวหนึ่งควรมี นะคะ ถ้าเป็นตัว core ของมันเลย Compute เนี่ยก็เป็น vSphere เนาะ มันก็สามารถที่จะรองรับได้ทั้ง วี เอ็ม ในโลกเก่าที่เราใช้ Legacy กันอยู่ปัจจุบัน และเรารองรับ Kubernetes เลยในตัวนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันโลกใหม่ที่เป็น Kube เป็น เอ ไอ หรืออะไรใดๆเนี่ยแพลตฟอร์มนี้ support นะคะ ส่วนที่เป็น Networking เนี่ยเราปัจจุบันนี้เราทำเทอมให้มันคล้ายกับการใช้ cloud มาก หลาย ๆ ท่านถ้าเคยใช้ Cloud Public Cloud มาก่อนเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีเทอมประเภท Virtual P- เอ่อ P- เอ่อ พี ซี นะคะ วี พี ซี หรือว่าเป็น Virtual Networking Environment เนี่ยเราใช้เทอมแบบเดียวกันทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นการ config การความคุ้นเคยในแง่ของการทำงานเนี่ยมันก็จะก็จะง่ายขึ้นในโลกของ Network ทำ Multi Tenant ได้นะคะ ก็คือในเราตั้ง private cloud มาในองค์กรเรามีแผนกกี่แผนกเราสามารถแบ่งการเข้าถึงให้มันแตกต่างกันในแต่ละแผนกได้นะคะ storage เองก็ต้องเรียนว่าเอ่อ vSAN หรือว่าตัว virtualized storage ที่เราทำเนี่ยก็เป็นโอ้ generation หลังมากแล้วนะคะ อันนี้ก็เวอร์ชันเก้า แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มี maturity สูงในแง่ของ performance นะคะ ปัจจุบันนี้เราทำ performance ของ RAID ห้า ได้แทบจะเทียบเท่ากับ RAID หนึ่ง ด้วย architecture วิธีการกระจายข้อมูลของเรานะคะ แล้วก็สุดท้ายเลย tools เครื่องมือต่างๆ ที่มันที่มันล้อมไอ้ไอ้ core เหล่านี้อยู่เนี่ยค่ะ ก็หน้าตาการใช้งานณปัจจุบันนี้ก็ต้องเรียนว่าคล้ายกับพวกการ consume public cloud มาก ๆ นะคะ ก็ต้องเรียนว่าจุดประสงค์หลักของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวนี้แน่นอนแหละเราอยากให้ลูกค้ายังสามารถที่จะได้ความยืดหยุ่นในแง่ของการขยาย ในแง่ของการบริหารจัดการ visibility ใน cost ในการใช้งานต่างๆ เหมือนเราใช้ Public Cloud อยู่ แต่เราทำมันอยู่ใน Data Center เราอยู่ใน Security ที่เราสบายใจเนาะอยู่ใน control ที่เรากำหนดได้ว่า เอส แอล เอ จะเป็นลักษณะรูปแบบแบบไหน Backup เราอยากไปที่ไหนบ้าง เนื่องจากว่ามันเป็นอยู่ใน Data Center ของเรานะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นภาพรวมของคอนเซปต์สำหรับเรื่องของ วี ซี เอฟ นะคะ ซึ่งต้องเรียนว่าสำหรับ VMware เองเนี่ยก็พลอยคิดว่ามันเป็นการก้าวกระโดดระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ จากการที่เราขาย Product แยกๆกันหลาย ๆ ตัวมาสู่ในโลกของแพลตฟอร์มนะคะ ซึ่งแน่นอนอย่างที่เราทราบกันดีแพลตฟอร์มยุคใหม่นี้มันมันมีทางเลือกเยอะไปหมดเลยอะนะคะ VMware ก็เป็นตัวเลือกหนึ่ง แล้วก็มีอีกหลาย ๆ ตัวที่ที่ทุกท่านก็คงก็คงคงเคยได้ผ่านตากันมาบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นถัดจากนี้พลอยจะขออนุญาตมีเตรียมมา ห้า ข้อเนาะสำหรับว่าทำไมถึงควรที่จะไปต่อกับแพลตฟอร์ม วี ซี เอฟ เก้า ของ VMware นะคะ มาเราเริ่มกันจากข้อแรกก่อนเลยนะคะ ก็ไม่พูดถึง vSphere ไม่ได้จริงๆนะคะก็ก็ ยี่สิบ กว่าปีผลิตภัณฑ์ core หลักของ VMware ที่พลอยว่า ทุกคนรู้จักบางคนบอกพลอยว่ามันไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์นะมันเป็นมันเป็นอาชีพเนาะมันเป็น definition ของอาชีพเลยคือดูแล vSphere หรือเป็นตำแหน่งงานในในองค์กรบางองค์กรด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้น vSphere เองในฐานะของของผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งของ virtualization เนี่ยก็ต้องบอกว่ามัน proven มาก ๆ ในแง่ของเสถียรภาพนะคะแล้วก็ ecosystem ที่มันมีเนาะหลาย ๆ องค์กรที่รันอยู่เนี่ยไม่ว่าถ้าจะมีปัญหาอะไรมันหาคนดูแล vSphere ได้ไม่ยากเลยนะคะเนื่องจากว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนใช้งานกันอยู่ทั่วไป ในแง่ของ ecosystem เองก็ตามเนี่ยเนื่องจากว่าอายุมัน ยี่สิบ กว่าปีแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการ integrate เข้ากับ third party ต่างๆ จะเป็น backup tool จะเป็น compliance tool หรืออะไรก็ตามเนี่ยคือทุกคนคุ้นเคยกับมันมากนะคะแล้วก็ในปัจจุบันนี้เราก็ยัง continue ที่จะพัฒนามันให้ดีขึ้นนะคะก็ต้องเรียนว่าหลังจาก acquisition ของ Broadcom แล้วเนี่ยเขาก็ออกฟีเจอร์หลักตัวหนึ่ง ซึ่งในฐานะคนเก่าแก่ของ VMware คนหนึ่งเนี่ยรอมานานมากแล้วก็คือก็คือ Live Patching นะซึ่งทุกท่านถ้าเกิดว่าดูอยู่ในโลกของ Operation ก็คงพบว่า โอ้โห การ patch แต่ละทีเนี่ยทุกวันนี้มันบ่อยขึ้นมาก เพราะว่า Security มันมันมี threat เยอะขึ้นมากนะคะ แล้วก็ patch กันอยู่นั่นแหละ reboot กันอยู่นั่นแหละนะคะ Live Patching ก็คือการที่เราสามารถที่จะ patch layer ของ E S X ได้โดยที่ไม่ต้อง reboot นะซึ่งมันช่วย save เวลา save ความน่าหงุดหงิด save ความเสี่ยงต่างๆ มากจริง ๆ นะคะ ซึ่งอันนี้เรา announce มาตั้งแต่ ยู แปด เนาะเอ่อขอโทษค่ะเวอร์ชันแปด ยู สาม นะคะ ซึ่งมันทำได้จากจากตั้งแต่ตรงนั้นแล้ว แล้วเวอร์ชันเก้าเนี่ยก็มีการพัฒนาให้การทำงานมันสามารถที่จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะมีเรื่องใหม่ๆอีก สองสาม เรื่องที่อยากจะไฮไลท์นะคะ อันแรกคือเรื่องของ N V M E นะหลาย ๆ ท่านถ้าถ้าเคยทราบเรื่องเทคโนโลยีของ V M N V M E ก็คงพอทราบแล้วว่ามันเป็นมันเป็นเทคโนโลยีทางเลือกอันหนึ่งซึ่งราคาถูกกว่า แรมทั่วไปนะคะ แต่ว่าความเร็วก็เริ่มที่จะพัฒนามาใกล้เคียงมากขึ้นเรื่อย ๆ แล้วก็ถ้าเคยได้ดูแลเซิร์ฟเวอร์กันอยู่ก็คงจะพบว่าเออ utilization ส่วนใหญ่แล้วมันไม่ได้ติดที่ ซี พี ยู หรอก มันติดที่ mem นี่แหละนะเพราะฉะนั้นการที่ VMware เนี่ยเรา introduce N V M E ขึ้นมาเป็นอีก tier หนึ่งคู่กับการใช้ memory นะคะ ราคาของ total ของเซิร์ฟเวอร์ก็จะราคาดีขึ้นเนอะในขณะที่เราใช้ capacity ของ memory ได้สูงขึ้น แล้ว VMware ตัว vSphere เองเนี่ยเราก็เป็นคนที่ทำในแง่ของซอฟต์แวร์ในการบริหารจัดการว่าเมื่อไหร่ควรจะเก็บ Data set ไหนไว้ที่ไหนนะคะโดยอัตโนมัตินะก็เป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่เป็นไฮไลท์ของเราในในเจ้าตัวเวอร์ชันเก้านะคะอีกอันหนึ่งที่เราคนพูดถึงกันเยอะเลยก็คือพวก Monster วี เอ็ม เนาะปัจจุบันนี้มันมี requirement ของการรันอะไรใหญ่ ๆ เกิดขึ้นเยอะนะคะ หลาย ๆ ท่านก็อาจจะมี workload ที่เป็นขนาดใหญ่ Monster วี เอ็ม เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่อยู่ใน vSphere เนาะเราสามารถที่จะ define เจ้าตัว virtual C P U ได้ maximum อยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบ core นะคะซึ่งก็คือรองรับอะไรที่ใหญ่มากล่ะนะ memory ถ้าพลอยจำไม่ผิด สิบหก เทราไบต์สำหรับ วี เอ็ม วี เอ็ม เดียวนะคะก็ เป็น virtual machine ที่รองรับ workload ขนาดใหญ่ แล้วก็ VMware version เก้า สามารถที่จะ support size แบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่เห็นอยู่ใน bullet ข้างล่างก็คือเรื่องของ เอ ไอ vMotion นะคะ ก็เป็นสิ่งที่เป็นฟีเจอร์ใหม่ในเวอร์ชันเก้า ต้องเรียนว่าเป็น use case ที่น่าสนใจมาก แล้วก็มีลูกค้าหลาย ๆ ท่านปัจจุบันนี้เนี่ยซื้อ vSphere ไปเพื่อ virtualize จี พี ยู นะคะ หลาย ๆ ท่านที่มองว่า เอ ไอ private เอ ไอ เป็นทางเลือกอีกอันหนึ่งที่ Enterprise อยากจะทำซื้อ จี พี ยู card มาแล้ว อันแสนแพงแล้วก็ไม่ได้หาง่าย ๆ เนาะกว่าจะได้มานะคะการที่เราจะใช้มันได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ก็คือเราก็ต้องซอยมันแล้วก็แบ่งให้กับโปรเจกต์ต่าง ๆ ที่เรามี vSphere สามารถที่จะ support ทำ จี พี ยู virtualization ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกหนึ่งสิ่งที่เราทำก็คือว่านอกจาก virtualize แล้วซึ่งมันเป็น basic feature ที่ VMware ทำมา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วเนี่ย เราทำ vMotion workload ของ จี พี ยู ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าการ์ดหนึ่งกำลังร้อนอยู่เนาะเราอยากจะย้าย workload อันเนี้ยที่เรากำลังรันอยู่เนี่ยไปอีกการ์ดหนึ่งก่อนเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ฟีเจอร์ vMotion ได้เหมือน workload อื่น ๆ ทั่วไปที่รันอยู่บนแพลตฟอร์มของเรานะคะ ก็เพราะฉะนั้นพลอยคิดว่าหนึ่งสิ่งเลยเราจะเลือก private cloud มันต้องเสถียรแล้วมันจะต้องเป็นแพลตฟอร์มที่เรารู้สึกว่าเราดูแลได้อย่างใกล้ชิดนะคะก่อนเนาะเป็นเป็นข้อแรกนะคะ ข้อที่ สอง ที่อยากจะให้พิจารณาก็คือเรื่องของความปลอดภัยของมันนะคะ ซึ่งแน่นอนเรื่อง Cyber Security นี่เป็นห้องอีกห้องหนึ่งที่อยู่ข้างๆเราเนาะเป็น topic ที่พูดได้ไม่มีวันจบนะคะแต่ว่าจริงๆ แล้วในการเลือกของ private cloud platform เนี่ยพลอยว่าตัว core ของผลิตภัณฑ์ของมันต้อง support การทำพวก protection ต่างๆ ก่อน ซึ่งแน่นอน virtualization เนี่ยมันมันให้โอกาสเราในการ set up เรื่องแบบนี้อยู่ในตัวแพลตฟอร์มเองอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราไปใช้ bare metal หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ธรรมดาตัวหนึ่งลง workload ปุ๊บเนี่ยแน่นอนเราต้อง protect มันด้วยจาก third party สารพัดแบบเลย แต่พอเราใช้แพลตฟอร์มลักษณะแบบนี้ค่ะ มันจะมีการ set up พวก identity management มีการ set up ว่าใครสามารถ access เข้าถึงข้อมูลในส่วนไหนได้บ้างนะหลายชั้นมากกว่าจะเข้าถึงตัว core application ของมันนะคะ เพราะฉะนั้นตัว by design ของมันเนี่ยมัน secure อยู่แล้วนะคะ ในตัวแพลตฟอร์มเองเนี่ยก็คือดูทางด้านซ้ายมือเนาะก็คือเป็นสีม่วงเนี่ยเป็น functionality ที่มัน built in มากับแพลตฟอร์มเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกเรื่องที่จะแจ้งเตือนเวลามีpatch ใหม่ๆเนาะที่จะต้องอัปเดตต่างๆ เรื่อง protection การเข้าถึงต่างๆ การ set up condition ต่างๆเนี่ยคืออยู่ในแพลตฟอร์มเลยนะคะส่วนทางขวามือค่ะเป็นส่วนที่เป็น add on ก็คือมี วี ซี เอฟ แล้วถ้าเรามองว่าเราอยากได้ firewall เพิ่ม เราอยากได้ ไอ พี เอส ไอ ดี เอส เพิ่ม ก็สามารถที่จะซื้อเป็นลักษณะ add on เข้าไปในแพลตฟอร์มได้นะคะซึ่งแน่นอน benefit ของมันก็คือว่าเราดูแลทีเดียว หน้าจอเดียว monitoring ทีเดียว แล้วก็ดูแลได้ทุกอย่างนะคะ ก็เป็นเรื่องของ security ซึ่งพลอยเข้าใจว่าในหลาย ๆ องค์กรนี้เป็นตัวเป็นเป็น top อันหนึ่งของของ concern ต่าง ๆ ที่เรามีนะคะ ข้อที่ สาม ค่ะ เป็นเรื่องของ performance แล้วก็ scale เนาะ เมื่อกี้พลอยเพิ่งพูดถึง monster วี เอ็ม ไปเนาะ ก็คือก็คือเราสามารถที่จะรองรับ scale ขนาดใหญ่ได้ใน วี เอ็ม ขนาดยักษ์ตัวหนึ่งนะคะ ทีนี้ต้องบอกว่าจริงๆ แล้วปัจจุบันนี้พลอยก็ยังได้ยิน objection เรื่องการใช้ virtualization อยู่ว่าที่การที่เรามีซอฟต์แวร์ layer มาคั่นเนี่ย เวลาเราพัฒนาเซิร์ฟเวอร์หรือเซิร์ฟเวอร์ตัวใหม่ๆ ออกมาปุ๊บเนี่ย แล้วเรา performance มันจะตันไหม เพราะว่าเรามีซอฟต์แวร์ไอ้ layer ตรงเนี้ยคั่นอยู่นะคะ เรามีการทดสอบค่ะว่าจริงๆ แล้วเราเพิ่ม performance ของฮาร์ดแวร์ขึ้นมา สอง เท่าเนี่ย แล้วใช้ VCF เก้า เข้าไปเนี่ย performance จริง ๆ ที่ได้รับบน workload เนี่ยเห็นมากกว่า สอง เท่านะคะเป็นเป็นเอ่อ benchmark ที่เรียกว่า วี เอ็ม Mark นะคะ ซึ่งก็ public อยู่ในเว็บไซต์ของ VMware นะคะ ก็อาจจะลองไปตามดูกันได้ เรา benchmark อยู่ในในหลายค่ายเลยนะคะ มีทั้งเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นแบบ Dell Lenovo นะคะเอ่ออีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการ scale เนาะพลอยว่าอันนึงเป็น concern ของหลาย ๆ ที่ก็คือว่ามีงบประมาณในการซื้อเซิร์ฟเวอร์เท่านี้อ่ะณวันนี้ แต่แน่นอนสิ้นเดือนหรือว่าในแง่ของปลายเดือนหรือว่าอะไรที่เป็นกลางเดือนหวยออกหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันอาจจะมี workload ที่ burst ขึ้นมานะคะปัจจุบันนี้เนื่องจากว่าเรา support ทั้ง container ด้วย support ทั้ง วี เอ็ม ด้วย เรา support การทำ auto scaling นะคะแต่ว่า auto scaling รูปแบบของ วี เอ็ม กับ container มันก็จะแตกต่างกันนะถ้าหลาย ๆ ท่านทำแอปพลิเคชันก็จะทราบอยู่แล้วว่าว่ามันก็จะมีรูปแบบของการทำที่แตกต่างกันนะคะแต่ว่าในแพลตฟอร์มของ VCF เก้า เนี่ยถ้ามี resource มากพอเราสามารถที่จะสั่งมัน scale จะ auto ก็ได้ หรือว่าจะทำให้มันเป็น manual เมื่อเห็น trigger เราค่อยสั่งก็ได้นะคะก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่ที่เป็นแบบ built in ในแพลตฟอร์ม แล้วก็หลาย ๆ คนก็จะบอกว่าแต่ถ้าเซิร์ฟเวอร์ไม่พอล่ะ ไม่ได้เตรียมนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราทำได้ก็คือการ scale ขึ้นไปบนคลาวด์นะคะ VCF เก้า ตัว entitlement ของตัวซอฟต์แวร์ของมันเนี่ยเราอนุญาตให้ลูกค้าสามารถที่จะใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้ค่ะ ขึ้นไปรันบน Hyperscaler Cloud ได้นะคะ ซึ่ง Cloud แต่ละตัวเขาก็จะมี bare metal ที่เอาไว้ support solution แบบนี้นะคะ อย่างล่าสุดพลอยเพิ่งเห็นข่าวว่า เอ ดับเบิลยู เอส เนี่ยตัวที่เรียกว่า อี วี เอส นะคะ หรือว่า Elastic VMware Solution เนี่ยปัจจุบันก็มี available ที่สิงคโปร์แล้วนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าว่าจะมาไทยเมื่อไหร่นะเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะยก VCF ของเราเนี่ยขึ้นไปรันบนคลาวด์ขยายรองรับ workload จำนวนมากขึ้น เสร็จแล้วก็เอามันกลับมารันใน Data Center ของเราได้นะคะ ก็เป็น flexibility อย่างหนึ่งที่ที่เรามอบให้ในแง่ของของตัว VCF นะคะ โอเค ข้อ สี่ แล้วค่ะ อันหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือเรื่องของการรัน Kubernetes เนาะต้องเรียนว่าจริง ๆ แล้วในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย VMware ก็พยายามที่จะ support แล้วก็รองรับ Kubernetes ซึ่งเรารู้กันอยู่ดีอยู่แล้วค่ะว่าแอปพลิเคชันในอนาคตที่ถูก develop ขึ้นมาในโลกใหม่เนี่ยมันเป็น Kubernetes ทั้งสิ้นนะคะแล้วก็ even เอ ไอ application เองก็ตามแล้วมันก็เป็นรูปแบบของ container เนาะทีนี้ช่วงที่ผ่านมาในยุคก่อนหน้านี้ของ VMware เนี่ยเราทำ virtualization เสร็จแล้วเราก็ทำผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Tanzu นะคะก็เป็น Container Product ของเรา แล้วก็มารันบน Virtualization มันจริงๆ แล้วทุกท่านมีทางเลือกเลยว่า Virtualization เป็น VMware ข้างบนเนี่ยจะใช้ Container ของใครมารัน นะคะก็ก็มีรูปแบบหลากหลาย ซึ่งในแง่ของ VCF เก้า เองเนี่ยพลอยว่าพวกเราทุกคน realize แล้วว่าเราต้อง treat container เป็นหนึ่งใน another วี เอ็ม ของเรานะคะเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ VCF เก้า เรารองรับการ run virtual machine ในโลก application legacy และเรารองรับการ run Kubernetes เลยในแพลตฟอร์มนะคะซึ่งรองรับที่ว่าเนี่ยคือคือต้องดูแล life cycle มันได้เนาะเมื่อก่อนเราใช้ vCenter ในการที่จะอัปเดตเวอร์ชันเวอร์ชันอะไรของ Kubernetes เองก็เหมือนกันค่ะ เรามี tools ที่ช่วยในการอัปเกรดเวอร์ชัน maintain life cycle ของ Kubernetes ที่อยู่ใน part ของ vCenter เลยนะคะแล้วก็ต้องเรียนว่าไอไอตัว life cycle ของ Kube เนี่ยถ้าทุกคนเคยเคยได้ได้ได้ดูแลมันอยู่บ้างเนี่ยก็จะพบว่ามันเปลี่ยนบ่อยมาก มันไม่เหมือน วี เอ็ม นะ วี เอ็ม เราเปลี่ยนกันแบบปีหนึ่งหนสองหนก็ก็เยอะละ ถ้า Kube นี่ถี่กว่านั้นมากนะคะ life cycle ของสองสิ่งนี้แยกกันต่อให้มันอยู่บนแพลตฟอร์มเดียวกันนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าอัปเดต Kube แล้ว วี เอ็ม ฉันจะเป็นอะไรไหมนะคะเพราะมันมันอยู่แยกกัน ทีนี้อีกหนึ่งสิ่งที่ต้องมองก็คือว่าการรัน Kube เนี่ยมันไม่ได้รันแค่รันอย่างเดียวเนาะมันมี tools อีกมากมายที่เป็น open source ที่จะต้อง support การรันแบบเอ่อ Kubernetes นะคะ เช่นเนาะ Harbor เนาะไอตัวที่เป็น repository ของ Kube เช่น Velero ตัวที่เป็น backup ของ Kubernetes ที่เป็น open source เอ่อ Prometheus อะไรต่างๆ ที่เอาไว้ monitoring นะคะ สิ่งที่ VMware ทำก็คือว่าเรา bundle การ support open source ใน list ทางขวายาวๆ ที่พลอยยืนบังอยู่ขอโทษค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ เข้าไปในแพลตฟอร์มทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเราเป็น single source ของการเปิดเคสนะคะ ถ้า tools พวกนี้ utilize part ที่มากับ VCF แล้วต้องการเปิดเคสต้องการ support ก็คือสามารถเปิดเคสเข้ามาที่ VMware ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ treat ว่าการรัน Kube เนี่ยเป็นหนึ่งส่วนที่ที่ VMware เป็นคนดูแลเองนะคะซึ่งแน่นอนถ้าถ้าเราคิดภาพ architecture ใหม่กัน ก็คือว่าแทนที่เราจะมีแพลตฟอร์ม วี เอ็ม แพลตฟอร์มหนึ่งแพลตฟอร์ม Kube แพลตฟอร์มหนึ่งเนี่ยเอามันมารวมกันซะ ลดจำนวนเซิร์ฟเวอร์ลดจำนวนการการต้องแตกออกมาเป็นเครื่องแยกๆกันนะคะ แล้วก็แน่นอนตอนจบก็คือลดค่า license ของซอฟต์แวร์ต่างๆด้วยนะคะ ก็อยากให้ลองพิจารณากัน ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ VCF ทำได้นะคะ อันสุดท้ายแล้วค่ะ เวลาก็ใกล้จะหมดแล้ว ไม่พูดถึงเรื่อง เอ ไอ เดี๋ยวพอจะรู้สึกว่าตกเทรนด์นะคะ ในส่วนของ เอ ไอ เองเนี่ยต้องเรียนว่าปัจจุบันนี้มันก็จัดเป็น first class platform อันหนึ่งที่ที่ run บน VCF เนาะ consideration ของมันก็คือว่าการที่ เอ ไอ project มันเกิดขึ้นมา private เอ ไอ ในองค์กรเนี่ยบางทีมันก็ on on off off เนอะเพราะบางทีเราก็ยังยัง test อยู่เลยว่าเราจะใช้โมเดลอะไร เราจะเอามันไปทำอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ VCF แพลตฟอร์มเดียวแพลตฟอร์มเดิมที่เคยใช้ใน วี เอ็ม ในคอนเทนเนอร์เอามาใช้กับ เอ ไอ ด้วยเนี่ยมันก็ทำให้เราสามารถ leverage resource เดิมได้ แล้วก็ VMware เรามี partnership กับ NVIDIA อันนี้คือ สาม ปีแล้วนะคะที่เราทำเรา support พวก Blackwell เอ่อ จี พี ยู card ใหม่ ๆ ของเขา เรา support Intel พวก Gaudi ต่างๆ ซึ่งก็เป็นการ์ดที่ออกมานานแล้ว และล่าสุดเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วเรา support เอ เอ็ม ดี นะคะ ก็เป็นทางเลือกอีกอันหนึ่ง ซึ่งถ้าท่านไหนต้องการทำ Enterprise เอิ่ม Cloud Platform ที่ support จี พี ยู นะคะ ก็ VCF ก็เป็นทางเลือกที่ที่เอ่อมี tools available ให้ support นะคะ เพราะฉะนั้นหน้าสุดท้ายของพลอยแล้วค่ะ ก็ต้องเรียนว่าพลอยเข้าใจว่า VCF เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มที่ที่รวมมิตรการทำทั้ง day one day two operation นะคะของการทำ private cloud แล้วก็ในแง่ของ subscription เนี่ยทุกคนก็คงจะ concern ว่าอ่าแล้วในแง่ของราคามันจะเป็นลักษณะรูปแบบแบบไหน ต้องเรียนว่าถ้าเราสามารถที่จะดีไซน์ให้มันใช้ประโยชน์ของแพลตฟอร์มเนี่ยให้เต็มประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะใช้ NVMe เพิ่มใช้ tools ของมันให้มี visibility ในการใช้งานเพิ่มเติมเนี่ยมีลูกค้าหลาย ๆ ที่ที่ on board กับ VCF แล้วเห็น saving ในแง่ของภาพรวม total cost of ownership นะคะแล้วก็รวมถึงการเพิ่มเอ่อประสิทธิภาพในแง่ของการที่จะทำให้สร้าง workload แล้วก็ตอบโจทย์ธุรกิจได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะคะก็ถ้าทุกท่านมีคำถามนะคะบูธเราอยู่หน้าห้องเป๊ะเลยค่ะ ถ้ามีอะไรที่อยากจะคุยกันเพิ่มเติมนะคะ เรามีทั้งทีมงานแล้วก็เอ่อของแจกอยู่ที่บูธนะคะ ก็ไว้เจอกันที่บูธค่ะ ขอบพระคุณค่ะ